สวัสดีครับมาแล้วก็ตามฮานอยนะครับ วันนี้ก็จะมีเลขเด่นสามตัวเหมือนเดิมนะครับผมสามฮานอย สามฮานอยนะครับ เลขเด่นวันนี้ เด่น สี่นะครับ ของพิเศษนะครับสี่ ฮานอยธรรมดา เด่นเจ็ด วี พี เด่นสองนะครับผมจะจับมารวมกันนะครับผม แล้วก็สามตัว สามตัวก็จะมี สี่เจ็ดสองนะครับ แปด สองสี่ แล้วก็ สรุปคร่าวๆนะครับ สี่เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดสอง สองตัว สี่เจ็ด แปดสี่นะครับ เจ็ดแปด เก้าเจ็ด แปดสอง แล้วก็สองสี่นะครับ เด่นสี่พิเศษ ฮานอยธรรมดาเด่นเจ็ด วี พี เด่นสอง แล้วก็สามตัวก็สรุปคร่าวๆสองตัวก็สรุปคร่าวๆนะครับ พิเศษ รูดสี่ก็ได้นะครับแล้วก็ฮานอยธรรมดาก็รูดเจ็ด นะครับผมแล้วก็ วี พี รูดสองนะครับ แล้วก็ผมสรุปมาให้แล้ว สามตัวสองตัว แต่เลขที่ชอบวันนี้ ผมชอบเก้าเจ็ดนะครับผม เก้าเจ็ด สองตัว ส่วนสามตัวผมชอบแปดสองสี่นะครับ งวดวันที่ยี่สิบ ศูนย์สอง หกสี่นะครับ สำหรับวันนี้ ก็มีแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ